สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae ฝนมามืดเลยครับ ทางหลวงหมายเลขตรสามหนึ่งสี่แปดแหลมงอบนะครับ ฝนมามืดเลย แต่ทางเกาะช้างก็ สว่างนะครับ ลมมาทางเกาะช้างไม่แน่อาจจะไม่ตก ลมมาทางเกาะช้างแต่ฝนมาทางเมืองทางตัวเมืองตราด มีลมนะครับ ตกหรือไม่ตก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย